เป็นวันที่ฝนตกนะแล้วไฟดับตรงในข่าวนี้วันนี้จะฮอตมากเลยนะครับ ก็อย่างที่สถานการณ์วันนี้นะครับก็คือมีผู้ป่วยเนี่ยกลับบ้าน ทั้งหมด35รายนะครับแล้วก็เดิมก็อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยที่รับไว้78ราย นะครับแล้วก็เสียชีวิต1ราย นะครับ ทีนี้เนี่ย ในบรรดาผู้ป่วย ใหม่นะฮะ ตอนนี้ที่ของประเทศไทยวันนี้นี่ตอนนี้นี่ ก็มีทั้งหมดที่เมื่อวานนี้เราบอกแล้วว่ามีติดตามอยู่36คนก็มีผล confirm ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีทั้งหมด32คนผู้ป่วยรายใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยในกลุ่มที่มีความสำคัญก็คือสถานบันเทิงก็คือในผับทั้งหมด หลายแห่งนะฮะที่เป็นผับที่ได้มีการ ติดนะฮะ ก็จะมีอยู่3รายก็คือ1รายสัมผัสกับคนฮ่องกงอีก2รายเป็นกลุ่มเกาหลี แล้วก็มีสถานบันเทิงอีกกลุ่มใหม่นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็มีติดอยู่5คนนะครับสถานบันเทิงนะครับซึ่งสถานบันเทิงทั้งหมดเนี่ย ที่มีการติดมีอะไรพวกนี้เนี่ยทางกระทรวงก็ได้มีการประสานงานอยู่นะเดี๋ยวท่านอธิบดีจะเล่าให้เราฟัง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเกี่ยวข้องกับสนามมวยราชดำเนินลุมพินี มีทั้งหมด9คนนะครับที่ได้รับการ confirm แล้วก็ กลุ่มที่มีการสัมผัสกับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือตำรวจตม.แล้วก็ในร้านอาหารพนักงานบริษัท ที่สุวรรณภูมินี่ก็จะมีทั้งหมด3รายนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่ไป เที่ยวต่างประเทศกลับมานะครับ7รายนะที่มาจากต่างประเทศเป็นคนไทย5รายนะครับที่ไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคนต่างชาติที่ไม่สบายแล้วมาเข้ากรุงมาอยู่ประเทศไทย2ราย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีข้าราชการที่ไปดูงานในประเทศสเปนนะครับในช่วงนี้นะฮะ ติดมาตอนนี้เจอ1รายนะครับกำลังติดตามอยู่ แล้วก็มีผู้สัมผัสเจ้าของร้านอาหารที่ติดเชื้ออยู่จำนวน2ราย นะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคนี่3รายนะฮะรวมทั้งหมดนี่ก็คือ32รายแล้วก็มีผู้ป่วย ที่รอ ยืนยันอีก51รายมีความสัมพันธ์กับ ทั้ง6กลุ่มนี้นะครับก็คือเป็นพวกที่มีความสัมพันธ์กัน สังเกตว่า สิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้คำแนะนำมาตลอด เช่นการไปต่างประเทศแล้วก็ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรไปต่างประเทศในช่วงนี้นะก็ยังมีการไป อันที่สองก็คือไปแล้วก็ไม่ social isolate ก็คือยังเข้าสังคมยังไปรวมกลุ่มแล้วก็ไปสุงสิงกันทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับแล้วก็ในผับ เดียวเดิมๆติดซ้ำกันหลายกลุ่ม นะครับอันนี้ก็แสดงถึงว่าอาจจะมีปัญหาในสถานที่นะครับอันนี้เราก็มีการติดตามหรือไม่ก็อาจจะมีคนต่างชาติมาอยู่มากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงก็ได้มีการ ติดตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่มีคนหนาแน่นแล้วก็มีคนต่างประเทศอยู่นะครับ เช่น ผับสนามมวย หรือร้านอาหารที่มืดๆหรืออะไรแบบนี้ที่มันแออัดเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็งดไปสถานที่ดังกล่าว นะครับ อันนี้ก็ขอร้องนะฮะว่าไปแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็คงต้องยืนยันว่าจากการขอร้องว่าให้หลีกเลี่ยงไปดูงานไปต่างประเทศที่กระทรวงสาธารณสุขเองตอนนี้เรางดโครงการดูงานต่างประเทศของกระทรวงสาธารณสุข 100% นะครับหลักสูตรต่างๆหลายหลักสูตรก็มีการงดการเดินทางไปดูงานต่างประเทศอันนี้ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีก็คงต้องมีการ แจ้งนะฮะเป็นมาตรการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ การเน้นการความสะอาดนะฮะในสถานที่ต่างๆเช่นร้านอาหารในที่ชุมชนหรืออะไรอย่างนี้ท่านอธิบดีกรมอนามัยก็จะมาคุยถึงโครงการที่เราคงจะต้องรณรงค์กัน นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ นอกจากนี้แล้วเมื่อเช้านะฮะก็มีผู้เดินทางกลับจากประเทศอิตาลีจำนวน 83 คน ก็มาลงที่สัตหีบเป็นเครื่อง ไดเรก ไอมีน้ำมูกนะมีไอมีน้ำมูกไม่มีไข้นะครับก็ได้ส่งไป เข้าโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจสอบต่อไปอีก 77 คนก็ส่งไปสังเกตอาการที่อาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบให้ครบ 14 วันอันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ขึ้นไปผมได้มอบให้กรมควบคุมโรคจะทำแมปสถานที่ต่างๆที่พบผู้ป่วยในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ในส่วนต่างจังหวัด ให้อัปเดตนะครับเพื่อจะได้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ได้ดูกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยง เหล่านี้ก็จะเป็นทำให้ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนะท่านอนุทินชาญวีรกุลนี่ก็ได้มอบหมายว่า เมื่อวานคงทราบดีว่าท่านก็ได้มีนโยบายชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรรมการวิชาการและก็นักวิชาการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเราก็คงใช้มาตรการที่ ยกระดับขึ้นก็คงจะต้องใช้มาตรการตามกฎหมายในรูปแบบของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปิดผับนะฮะหรือว่าปิดสนามมวยที่เป็นแหล่งการแพร่เชื้อ นะครับ ในเวลาที่กำหนดไว้นะครับตอนนี้ก็มีความร่วมมือเช่นสนามม้าตอนนี้ทุกแห่งปิดหมดแล้วนะที่โคราชกับที่กรุงเทพก็ปิดเรียบร้อยไม่มีนะครับอันนี้ต้องมีการดูแลนะครับเพื่อให้เกิดความ มั่นใจในเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยหลีกเลี่ยงการกิจกรรมคนหมู่มากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิน100คนนะฮะงานแต่งงานหรืองานอะไร ก็จะมีประเด็นว่าทางใต้ที่ไปร่วมงานมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องดูแลการเข้าร่วมกันเยอะอันนี้เราก็ต้องติดตามกลุ่มอาจจะต้องกักกัน14วันนะครับในกลุ่มคนทางภาคใต้ที่ไปร่วมงานบางอย่างนะครับอันนี้เรากำลังติดตามตามสถานการณ์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเบื้องต้นที่มานะครับเดี๋ยวเชิญท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับแล้วก็ตามด้วยท่านอธิบดีกรมอนามัยครับ
ขอบคุณท่านปลัดนะครับ <coughs> ตามที่ท่านปลัดได้ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับก็จะพบนะครับว่า ภาพโดยรวมจะเห็นนะครับว่าเรายังพบผู้ป่วย2กลุ่มเป็นส่วนใหญ่ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่าเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับหรือไม่ก็คนไทยที่กลับจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการเจ็บป่วยตลอดจนในส่วนของคนในครอบครัว กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มคนนะครับซึ่งอาจจะไปสัมผัสนะครับกับผมใช้คำว่าชาวต่างประเทศหรือไม่ก็ของคนป่วยแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับตัวโรคเนี่ยผ่านกิจกรรมนะครับที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้มีการดำเนินการนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้รับทราบจากในส่วนของทางผอ.สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับว่า พื้นที่ดังกล่าวนะครับได้แก่ในเรื่องของตัวผับเนี่ย นะครับได้ดำเนินการในเรื่องของการหยุดการดำเนินงานเนี่ยแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยไม่น้อยกว่า3วันเนี่ยมากกว่า10แห่งขึ้นไปนะครับทางด้านนี้นะครับส่วนที่2อยู่นะครับก็คือว่าในเรื่องของตัวการบังคับใช้กฎหมายนะครับจะมีประเด็นในเรื่องของตัว34วงเล็บ4นะครับที่เจ้าพนักงานนะครับออกคำสั่งให้มีการดำเนินการนะครับจนกว่าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีในส่วนของมาตรา35นะครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีได้กรุณาให้สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยนะครับว่าจะมีการเสนอมาตรการนะครับในการที่ให้มีการปิดพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งมีกิจกรรมรวมกลุ่มกันเป็นส่วนมากนะครับและนำมาสู่ในเรื่องของการเขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสในเรื่องของการเขาเรียกว่าเกิดโรคหรือไม่ก็แพ้โรคได้นะครับ